Tip to Top Innobite, innovation in the bite size, powered by PacRim Group.
สวัสดีครับ ผมต้นอภิวัฒน์คุณอยู่กับ Innobite นวัตกรรมคำเล็กๆ ใน อี พี นี้ไบต์เล็กๆของเราน่าสนใจมากๆครับ เราได้ยินเรื่องเทคโนโลยีที่จะมามีส่วนอย่างมากต่อชีวิตเราในอนาคต ผมจะพาท่านมารู้จักกับ Data Analytics และ เอ ไอ รูปแบบหนึ่งให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่ให้เกียรติกับเราในรายการ ท่านเป็นผู้คร่ำวอดในวงการนวัตกรรม ร่วมรังสรรค์โซลูชันด้าน Analytics และ เอ ไอ ดูแลทีมที่ปรึกษาให้ implement โปรแกรมอย่าง Tableau และ Automation Anywhere ให้ลูกค้าต่างๆ จนสำเร็จมาแล้วมากมายนะครับ ผมอยู่กับพี่สัน คุณสันติสุข ลิ้มปีติเจริญโชติ ซี อี โอ และ Co-founder บริษัท S-Telligent จำกัด สวัสดีครับพี่สัน
สวัสดีครับคุณต้นครับ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้นะครับ ขอถามพี่สันเลยนะครับ ใน Innobite ของเราวันนี้เราอยากให้ท่านทางท่านผู้ฟังได้ความรู้แล้วก็ได้รับมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่อง Data นะครับ ขออนุญาตถามพี่สันเลยว่าในโลกของการสร้างนวัตกรรมข้อมูลนะครับ พี่สันแนะนำเรื่องของ Analytics แล้วก็ เอ ไอ ให้ผู้ฟังคร่าวๆหน่อยครับว่ามันคืออะไรแล้วก็มันช่วยให้องค์กรสำเร็จยังไง
โอเคครับ ได้เลยครับคุณต้นครับ ก็หลายๆคนถ้าได้ยินคำว่า Analytics หรือ เอ ไอ อะครับ ก็จะกังวลไปว่ามันอาจจะเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เราอาจจะอยู่ไกลตัวเรา หรือเราอาจจะเริ่มต้นเองไม่ได้นะครับ แต่ผมอยากจะให้มุมมองอย่างนี้ครับว่าเรื่อง
ครับ
Data Analytics นะครับ หรือเรื่อง เอ ไอ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราสามารถเริ่มเองได้จากโน้ตบุ๊กที่เราใช้อยู่นะครับ
อืมครับ
ทุกๆวันนี้เราก็อาจจะใช้ Excel อยู่แล้วครับ หรือเราอาจจะใช้เรื่องของการสแกนหรือการ recommend ของ PowerPoint ที่มันจัด auto การจัดรูปสวยๆในใน PowerPoint ให้เราอยู่แล้ว พวกนี้มันคือนวัตกรรมที่เกิดจากการใช้ Analytics และก็ เอ ไอ ทั้งสิ้นนะครับ
อืมครับ
ที ทีนี้แล้วในแง่ขององค์กรหรือในแง่ของบุคคลเนี่ยถ้าเราจะใช้ความสามารถเรื่องนี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อกี้ที่ผมเล่าไปมันเป็นระบบ auto เนอะถ้าเราอยากจะใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นเราอาจก็อาจจะทำความเข้าใจมันสักเล็กน้อยนะครับ
อืม
เช่นใน Excel เราก็อาจจะไปดูปุ่มเรื่องของการโหลดตัว Add-on เรื่องของ Data Analytics เข้ามาครับ เราก็อาจจะทำการทำนายเล็กๆน้อยๆได้นะครับ หรือการใช้พวกการสแกนเรื่องของเอกสารต่างๆจากแอปพลิเคชันที่ Microsoft เขามีให้เนี่ยเราก็จะสามารถได้ประโยชน์จากการใช้ เอ ไอ ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ Analytics กับ เอ ไอ เป็นเรื่องใกล้ตัวมากครับ เราเริ่มต้นง่ายๆได้ด้วยโน้ตบุ๊กของเราเองนะครับผม
ครับ อืมเยี่ยมเลยครับพี่สันแล้วเท่าที่พี่สันได้มีโอกาสเอ่อทำงานร่วมกับองค์กรต่างๆอะครับพอเขาเอาตัวเครื่องมือนะครับ Data Analytics หรือว่าตัว เอ ไอ ที่เป็น อาร์ พี เอ ของพี่สันเข้าไปอะครับเขาใช้ทำอะไรบ้างอะครับ
โอเคครับ ก็จริงๆในแต่ละองค์กรเนี่ยก็จะมี challenge ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นองค์กรที่ขนาดเล็กหน่อยหรือขนาดกลางเนี่ยก็จะมีผู้บริหารเป็นผู้ตัดสินใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องการใช้ Data เนี่ย เรามักจะต้องเริ่มจาก Data ที่เขาใช้อยู่ทุกวัน อาจจะเป็นข้อมูลการขาย ข้อมูลการจัดทรัพยากรการบริการ หรือข้อมูลด้านการเงินนะครับ
ครับ
แต่เดิมเนี่ยเขาก็อาจจะต้องมาเปิด Excel หรือต้องมีคนมาทำ report ให้นะครับ ทีนี้การที่เราใช้เรื่อง
ครับ
Analytics เนี่ยมันก็จะทำให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันกลายเป็นรูปที่เรามองเห็นปราดเดียวเนี่ยก็จะได้
อืม
แนวทางการตัดสินใจ หรือได้คำตอบที่เราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเซลล์คนนี้ขายลูกค้ารายใหญ่สิบรายเป็นใครบ้าง ถ้าเราไปถามเซลล์เซลล์อาจจะตอบไม่ได้ครับ แต่พอเราดูจากระบบ Analytics เราจะเห็น แล้วเราสามารถเห็นได้ทุกวันตอนกลางวันตอนเย็นตอนกลางคืนวันเสาร์อาทิตย์เราสามารถที่จะได้ข้อมูลติดตัวไปกับตัวเรานะครับ เพราะฉะนั้น มันเริ่มจากการตั้งคำถามง่ายๆครับผมว่าเรื่องใดที่เราเคยอยากรู้แล้วเราไม่รู้ แต่จริงๆเราคิดว่ามันน่าจะมีข้อมูลอยู่สักที่หนึ่งในองค์กรเนี่ยครับเราก็ใช้กระบวนการการทำ Analytics แล้วก็ให้เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลามากขึ้นนะครับ เป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อเยี่ยมเลยครับก็คือเข้าถึงทุกที่ทุกเวลาแล้วก็มีโอกาสหมุนไปหมุนมาเพื่อดูในหลายๆมิตินะครับ
ใช่เลยครับผม
ตัวของ เอ ไอ ที่เป็น อาร์ พี เอ ตรงนี้ใช้งานยังไงนะครับ
โอเคได้เลยครับ ก็เช่นเดียวกันครับ เอ ไอ มีหลายรูปแบบนะครับ เรื่อง อาร์ พี เอ ย่อมาจาก Robotic Process Automation ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างได้รับความนิยมในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาอย่างมาก ในองค์กรทุกขนาด
อืม ครับ
นะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีนี้มันจะมาช่วยเป็นเหมือนตัวเชื่อมนะครับ ระบบแอปพลิเคชัน หรือระบบซอฟต์แวร์ต่างๆ ในโน้ตบุ๊กเราหรือในองค์กรให้ทำงาน straight to ก็คือเชื่อมต่อกันเป็นเป็น automation มากขึ้นนะครับ แต่เดิมที่เราอาจจะต้อง
ครับ
login เข้าระบบที่หนึ่ง กด save as file ออกมาเป็น Excel เปิดไฟล์ Excel ทำการเรียงไฟล์หรือใส่สูตรต่างๆ แล้วค่อยไปกรอกในระบบที่สอง ระบบ อาร์ พี เอ จะช่วยจับหน้าจอหรือจับพฤติกรรมการทำงานของเรา แล้วทำให้การเชื่อมโยงแบบเมื่อสักครู่ในสามระบบเนี่ยเชื่อมต่อกันได้แบบ automate นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเปรียบเสมือน อาร์ พี เอ ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เปรียบเสมือนเรามีพนักงานใหม่หนึ่งคนเข้ามาคลิกตามสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญได้เคยคลิกเอาไว้ ได้เคยกดปุ่มหน้าจอเอาไว้นะครับ
อืมครับ
ก็จะทำให้การเชื่อมโยงหรือข้อผิดพลาดเนี่ยมันลดลงนะครับ ทีนี้เอาไปใช้เรื่องอะไรบ้างเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความจำเป็นและสำคัญขององค์กรครับ
ครับ
เช่นในบางองค์กรเนี่ยแม้กระทั่งการจัดห้องประชุมนะครับ ซึ่งอาจจะต้องใช้เลขาการจัดการ
ครับ
หรือการหาข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบราคากลางในเรื่องราคาสินทรัพย์ต่างๆ หรือราคาของที่ในอินเทอร์เน็ต หรือการเช็คเรื่องของ exchange rate เนี่ยจะต้องมีคนไป login เข้าระบบแล้วก็ดึงข้อมูลมาเปรียบเทียบเนี่ยก็พวกนี้สามารถใช้ อาร์ พี เอ ได้ทั้งสิ้นครับหรือแม้กระทั่งกระบวนการที่ซับซ้อนลงไปอีก เช่นการตรวจสอบใบสั่งซื้อเมื่อเทียบกับใบที่เราจะจ่ายตังค์ลูกค้าและอื่นๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้เรื่องของ อาร์ พี เอ ได้ทั้งสิ้นเลยครับ
โอ้เยี่ยมเลยครับ เหมือนมีผู้ช่วยมาทำงานที่เป็นงานซ้ำๆประจำประจำให้กับเรานะครับ แล้วก็เราที่เป็นมนุษย์อยู่เราก็เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองไปทำเรื่องอื่นๆที่มีความซับซ้อนมากขึ้นต้องใช้ความคิดกระบวนการคิดในหลายมิติมากขึ้น ดีมากๆเลย
ใช่เลยครับคุณต้นใช่เลยครับ
ครับ ก็ผมมีโอกาสได้ทราบมาครับว่าทางพี่สันมีการใช้ตัวคอนเซปต์ของ Job to be done ของทางดรเครตันคริสเตนเซนนะครับ ไปคุยไป adapt กับการทำนวัตกรรมในเชิง solution กับทีมงานของพี่สันเองด้วยนะครับ เพื่อสร้างความสำเร็จให้ลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ เพื่อทำให้ลูกค้าสามารถสร้างนวัตกรรมได้ด้วยตัวลูกค้าเอง อยากถามพี่สันครับว่า เอ๊ะ Job to be done เนี่ยมันเอามาใช้ในโลกจริงของ Data Analytics หรือว่าเรื่องของ อาร์ พี เอ ได้ยังไง แล้วก็สร้างความสำเร็จให้ลูกค้ายังไงอะครับ
โอเค ยินดีครับผม คือถ้าเรามองอ่า Data Analytics หรือ อาร์ พี เอ มันก็เป็น solution ครับ มันเป็นคำตอบครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นคำตอบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคำถามมันคืออะไรนะครับ
ครับ
หรือว่า pain ของลูกค้าเดิมคืออะไร ซึ่งวิธีการที่เราจะไปทำความเข้าใจลูกค้าหรือแต่ละองค์กรโดยการไปถามว่าคุณมีปัญหาอะไรอยู่เนี่ย มันเป็นแนวทางที่ ไม่ค่อยได้รับคำตอบที่มันเป็นคำตอบที่มันมีความสำคัญจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้หลักการในการที่จะ
อืม ครับ
หาสิ่งที่ลูกค้าเขาทำอยู่ในภาวะปัจจุบันก็คือเรื่องของ job to be done นะครับว่า
ครับ
เขาทำ activity ใดๆอยู่บ้าง แล้วทำไมเขาถึงทำสิ่งนั้นนะครับ ก็คือการถามว่า why ทำไมเขาถึงต้องทำแล้วเราก็อาจจะถาม why ไปเรื่อยๆสัก
อืม
สามถึงสี่ ครั้ง มันมีคอนเซ็ปต์เรียกว่าการ
อืม
ask five why ว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนั้นทำไมเขาถึงต้องได้ข้อมูลตอนเย็นเพื่อที่จะวางแผนตอนเช้านะครับ
อืมครับ
พอเรารู้ว่าเขาทำอะไรอยู่บ้างเราก็จะเริ่มถามถึงสิ่งที่เขาเรียกว่า pain หรือ gain ก็คือสิ่งที่เขามีความไม่สะดวกอยู่นะครับ เช่นแต่ละทีมกว่าจะส่งมานี่อาจจะเสร็จไม่พร้อมกันข้อมูลมันมี error นะครับ นี่ก็จะต้องเป็น pain ส่วน gain เนี่ยเราก็อาจจะสังเกตแล้วก็ชี้นำเขาว่าเออแล้วถ้าเกิดท่านได้ข้อมูลแบบนี้เร็วขึ้นถูกขึ้นเนี่ยจะทำให้เกิดประสิทธิภาพจะทำให้ลดเวลาแล้วก็จะทำให้ได้การลด error หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นพอเรารู้ pain กับ gain ซึ่งมันมาจาก job to be done จะทำให้เราปรับ solution ของเราไม่ว่าจะเป็น Analytics หรือ เอ ไอ ไปตอบโจทย์ pain point แล้วก็ไปสร้าง gain ให้เขาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มากกว่าการที่เราบอกเพราะว่า เอ ไอ คืออะไร อาร์ พี เอ คืออะไร มี use case คืออะไร เพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่องที่เป็น general ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกับ gain ของเขา แล้วก็มันไม่ตรงกับ insight เขาที่เขามี emotional อยู่ที่เขามีภาวะทางสังคมในองค์กร
อืม
นะครับออยู่ด้วยนะครับ เพราะนั้นการแก้ปัญหามันก็จะต้องแก้ทางเทคนิคแล้วก็แก้ทางเรื่องของ people เพื่อให้เขาได้ มีความสำเร็จที่มากขึ้นนะครับผม
โอ้เยี่ยมเลยครับพี่ชอบมากๆเลยครับว่า ในมุมที่พี่สันให้มานะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณพี่สันสำหรับให้เกียรติกันนะครับ มาร่วมรายการของเรา ผมขออนุญาตสรุปนะครับ สั้นๆเป็น Innobite นะครับ นวัตกรรมคำเล็กๆของเราสั้นๆนะครับ ว่าวันนี้เราก็น่าจะพอรู้ว่าตัว Data Analytics นะครับทำงานยังไงใช้ประโยชน์อะไร เรารู้ว่าตัว เอ ไอ ที่เรียกว่า อาร์ พี เอ นะครับ เอามาทำงานยังไง ใช้ยังไง สร้างประโยชน์ให้เรายังไง แล้วสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเรื่องของการเข้าใจ Job to be done ของลูกค้านะครับ ที่มากกว่าแค่การเข้าใจเชิงฟังก์ชัน แต่เราใช้การสร้างคำถามเพื่อหา Insight เข้าใจในมิติของ Social Emotion นะครับ หา pain หา gain ของลูกค้านะครับ เพื่อสร้างความสำเร็จให้ลูกค้าได้นะครับ ในสิ่งที่บางทีถ้าเราไม่ถามเนี่ย เราอาจจะไม่สามารถได้ยินสิ่งนั้นจากลูกค้าก็ได้ ซึ่งตรงนี้นี่ทำให้เห็นว่ามันเอาไปใช้ได้ทั้งกับการ implement เทคโนโลยีที่ใหม่ๆ ยากๆ อันนี้ดีมากๆเลย ก็วันนี้ขอบคุณพี่สันมากๆที่ให้เกียรติพวกเรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี
ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ